ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto World Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาลงลึกกับรีวิวของรถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่งและเชื่อถือได้อย่าง Nissan Navara King Cab SL 6MT ปี 2024 หนึ่งในรถกระบะที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดประเทศไทยตอนนี้ รุ่นนี้ยังคงสานต่อความโดดเด่นของนิสสันที่ผสมผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับดีไซน์ทันสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว งั้นเราไปดูกันเลยว่าทำไม Navara King Cab SL ถึงเป็นรถกระบะที่เหมาะทั้งใช้งานหนักและขับขี่ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Navara King Cab SL 6MT ปี 2024 ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Navara เอาไว้ครบแต่เพิ่มความคมเข้มและความดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ V-Motion Signature Grille ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันพร้อมกรอบสีเงินด้านให้ความรู้สึกมั่นใจและพรีเมียม ไฟหน้าแบบฮาโลเจน ทรงกว้างดูเฉียบคม เสริมด้วยกันชนหน้าและกรอบไฟตัดหมอกที่ดีไซน์ให้ดูบึกบึน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันยกสูงให้ลุคแข็งแรง ส่วนด้านข้างของตัวรถยังคงดูแน่นและมีสัดส่วนที่สมดุลตามสไตล์ Navara ช่องล้อมีการปีกออกเล็กน้อยเสริมลุคพร้อมลุยส่วนล้อขนาด 16 นิ้วเป็นล้อเหล็กที่เน้นความทนทานเหมาะกับการใช้งานสมบุกสมบัน ด้านท้ายดีไซน์เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง มาพร้อมฝาท้ายขนาดใหญ่มีมือจับในตัวและไฟท้ายทรงมาตรฐานที่สว่างชัดเจนและดูแลรักษาง่าย ความสูงของตัวรถและระยะความสูงจากพื้นทำให้พร้อมสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางออฟโรด ด้านสมรรถนะ Navara King Cab SL 6MT ปี 2024 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 163 แรงม้าและแรงบิด 403 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะที่ให้ความรู้สึกแน่นและตอบสนองได้ดี อัตราทดเกียร์ถูกออกแบบมาอย่างเหมาะสม ให้แรงบิดช่วงต้นดีเยี่ยมสำหรับการบรรทุกหรือปีนทางชัน พร้อมรักษาความประหยัดน้ำมันเมื่อวิ่งทางไกล ระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้การควบคุมมีเสถียรภาพและรู้สึกมั่นคง เหมาะกับทั้งงานบรรทุกหนักและการเดินทางไกล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบปีกนกคู่ Double Wishbone และด้านหลังแบบแหนบ Leaf Spring ให้สมดุลที่ดีระหว่างความนุ่มนวลและความสามารถในการรับน้ำหนัก เหมาะกับการใช้งานจริงทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะขนของในไซต์งานหรือขับในเมือง พวงมาลัยให้ฟีลลิ่งเบาแต่มั่นใจ ทำให้บังคับง่าย และรัศมีวงเลี้ยวก็เล็กกว่าที่คิด ทำให้ขับในพื้นที่แคบได้สะดวกกว่ารถกระบะขนาดเดียวกันหลายรุ่น ภายในห้องโดยสารของ Navara King Cab SL 6MT ปี 2024 ออกแบบมาอย่างเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง พร้อมมอบความสบายในทุกการขับขี่ วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกแข็งและผ้าคุณภาพดี ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือรถทำงาน แต่ในขณะเดียวกันนิสสันก็ให้ความสำคัญกับหลักสรีรศาสตร์และคุณภาพการประกอบเป็นอย่างดี เบาะนั่งให้ความกระชับและรองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการขับทางไกลตำแหน่งการขับขี่ให้ทัศนวิสัยที่ชัดเจนและสูง โปร่งสบายมองเห็นถนนได้กว้าง แผงคอนโซลหน้าออกแบบอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายปุ่มควบคุมต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงได้สะดวก มาพร้อมมาตรวัดแบบอนาล็อกที่อ่านค่าได้ชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ได้ เพิ่มความสะดวกในการขับขี่ส่วนคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์สมัยใหม่ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและพอร์ต USB คันเกียร์ธรรมดาถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะมือ ให้ความรู้สึกแน่นและแม่นยำในทุกจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งเป็นจุดที่คนรักการขับแบบดั้งเดิมต้องชอบแน่นอน ภายในยังมีพื้นที่เก็บของจัดไว้อย่างชาญฉลาด เช่นช่องวางแก้วน้ำช่องเก็บของที่ประตูและช่องเก็บของแบบล็อกได้ใต้คอนโซลหน้า การเก็บเสียงของห้องโดยสารก็ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก เสียงลมและเสียงเครื่องยนต์ถูกรบกวนเข้ามาน้อย ทำให้ขับสบายแม้ใช้ความเร็วสูง ส่วนเบาะด้านหลังแบบพับได้ในรุ่น King Cab เพิ่มพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับนั่งโดยสารระยะสั้นหรือวางเครื่องมือและสัมภาระ ช่วยเพิ่มความสะดวกโดยไม่ลดทอนความสบายในห้องโดยสาร ในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยีนิสสันจัดเต็มฟีเจอร์พื้นฐานที่จำเป็น เช่นระบบเบรก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว VDC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และถุงลมนิรภัยคู่หน้าทั้งหมดนี้ทำงานอย่างเงียบๆเบื้องหลังเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์การขับขี่ มาถึงเรื่องของราคาในประเทศไทย Nissan Navara King Cab SL 6MT ปี 2024 ถือเป็นรุ่นที่มีความคุ้มค่าสูงสุดในไลน์อัพ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 650,000 ถึง 700,000 บาทแล้วแต่พื้นที่และอุปกรณ์เสริมที่เลือก สำหรับราคานี้คุณจะได้รถกระบะที่ทั้งแข็งแรง ประหยัดน้ำมันและพร้อมรองรับการใช้งานได้ทั้งเชิงธุรกิจและส่วนตัว อีกทั้งยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำราคาขายต่อดี และได้รับการดูแลจากศูนย์บริการของนิสสันทั่วประเทศ จึงถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวสำหรับคนที่ต้องการสมดุลระหว่างความทนทานและความสบาย โดยสรุปแล้ว Nissan Navara King Cab SL 6MT ปี 2024 คือรถกระบะที่ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่มันเป็น แข็งแรงเชื่อถือได้และคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อาจไม่หรูหราที่สุดในกลุ่มแต่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานจริงได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะบรรทุกของหนักลุยทางขรุขระหรือขับในเมืองก็ให้สมรรถนะที่มั่นคงและน่าประทับใจสำหรับคนที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดาและกลไกที่เรียบง่ายแต่ทนทาน รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของตลาดตอนนี้ ขอบคุณที่รับชม Auto World Review ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถยนต์และรถกระบะรุ่นล่าสุดจากทั่วโลกในตอนต่อไปครับ